เฮ้ย รุมไป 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 หยุดเลย โอ้โห รุมเหรอ รุมเหรอ โอ้โห รุมเหรอ โอ้โห FC 5 รุม 1 โอ้โห 5 รุม 1 FC นะ สุดยอดเลย งานนี้ไม่ธรรมดา ถ้าผมไม่แยก มีเลือดนองแน่นะครับผม FC ผมมาช่วยก่อนนะครับ <laughs> คุณยายเนาะ โอ้ 5 รุม 1 นะเมื่อกี้นี่ โอ้ ร้ายจริงเลย โอ้ อย่างโหด FC นะ โอ้ เกือบไม่รอด FC 5 รุม 1 นะครับผม โอ้ มาเลย แม่ฟ้าใส แม่เล็ดก็มา <laughs> เอาแม่สายฝนดีกว่าเว้ย แม่สายฝนก็มาแล้ว แม่มาแต่รับจ้าง เมื่อยบ่แม่เล็ด
แม่มาแล้ว
300
เดี๋ยวเราไปดูคุณแม่มาพอดีนะ เรากำลังว่าจะกลับนะทุกท่าน
<coughs>
เดี๋ยวเราไปแจ้งข่าวดีคุณแม่เลยไป
ไป
คุณแม่มาแต่ไหนครับผม สวัสดีครับ
เอาดี เอาดี ไหว้สวย ไหว้สวย ไหว้สวย
วันนี้ได้เจอคุณแม่เนาะ ทุกวันบางครั้งก็ทำงานโอ
มีโอทีด้วยเหรอ เกี่ยวข้าวมีโอด้วย
มีโอด้วย
โอ้
วันนั้นจากยายก็มาต่อโอ
เหรอ
มีโอที
รับโอทีอีก
เมื่อเช้า
ไป รีบมา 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 เห่าแรง รีบ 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 รีบ
เมื่อเช้าเนี่ยผมมาซ่อมจักรยาน เอาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวมาแล้ววะ
เอาแล้ว
มาแล้ว มา
เมื่อเช้าผมซ่อมจักรยาน แล้วก็ไปกลับไปช่วงบ่าย มีข่าวดี
ค่ะ
เนื่องจากบ้านของคุณแม่เนี่ย เราทำสักพักแล้วเหล็กมันไม่มีเนาะ
ต้องรอ
เหล็กมันไม่มี เราก็รอเหล็กจากผู้ใหญ่ใจดีกำลังส่งมาจากกรุงเทพฯ แล้วทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่ง ท่านบอกว่าไม่อยากให้รอ ท่านก็เลยมอบเงินให้นะ 3,000 บาท ไปซื้อเหล็กทำต่อ ไม่ต้องรอ โน่นเหล็กเอาลง
แล้ว ดูกัน เหล็กอย่างดี
ดีใจไหม บ้านจะได้ทำต่อ ไม่ต้องพักแล้ว วินาทีต่อไปหมาจะหอน
มันอะไรแม่ไม่ว่างอะ
นี่ เหล็กมาใช้ก่อน โอ้ แม่ร้องไห้เลยเห็นแล้ว ยังเหรอ
นี่นะทุกท่าน เหล็กมาแล้ว เหล็กกล่องสาม
เดี๋ยววันจันทร์นั่นแหละ วันนี้ พรุ่งนี้อาจจะยังไม่ได้มา
บ่ต้องซื้อน้ำแข็งทาเด้อ
วันจันทร์นั่นแหละ
ได้ยินแต่คุณพ่อบอกแม่ก็เลยไม่ได้เตรียมไว้ให้
แล้วก็บอกคุณแม่เนาะ ช่วงนี้มันหนาว
มันหนาว
ใช่
ซื้อเจ้าของก็ซื้อ 10 บาทก็พอเด้อ
ซื้อนิดเดียวพอ
สัก 5 บาทก็ได้ ไม่ต้องซื้อเยอะ
5 บาท 10 บาท
ครับผม
5 บาท
คุณแม่เล่นเต็มกระติกใหญ่เลย
โอ้ กลัวไม่พอไง
ก็กลัวทีมงานไม่อิ่ม
นู่นนั่นแหละ
ใช่ และที่สำคัญ
คุณ
แม่ใส่กระติกก็กระติก
ใหญ่
กระติกใหญ่ไม่พอ มันแตกด้วย
เออ
คุณแม่เดินไปดู มีของใหม่มาแล้ว
โอ้
ไปดู
ใจเลยค่ะ
มีอะไรกระติกเหรอ
เออ
ติกใหม่มีอีก
เปลี่ยนเด้อ เปลี่ยนเอาอันใหม่ที่เพิ่น
มีติ๊กตอนไหนเมื่อเช้าเหรอ
หลังเขาผู้ใหญ่ใจดีก็ส่งมา
เหรอ
ใช่ ข้อยก็ไม่รู้ว่าของอะข้างในคืออะไร
อ๋อเหรอ
ข้อยก็ไปให้น้องเขาแกะเมื่อเช้านี่
เหรอ
ใช่
ไปไว้ใส่เลยนะ ข้าวสุกเลยเด้อ
ไหนอะกระติกเอามาโชว์แม่หน่อยสิลูก
เอาไปให้แม่เบิ่งอยู่ไส
ติกสวยไหนคะ
กระติกอันใหม่มาแล้ว
เอาโชว์ โชว์กัน
เอามาสิ
คุณแม่เอาอันนี้ใส่น้ำแข็งเลยต่อไปนะ
โอ้ สวยมาก โอ้ ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณ
โอ้ สีสวยเลย
นี่นะ กระติก กระติก
จะได้ให้ทีมงานกินน้ำที่สะอาด
นั่นแหละ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
และที่สำคัญ
มีเหรอ
คุณแม่ ดู
คะ
ดูจักรยาน
จักรยานให้ลูกเจ้าใหม่เลยได้
เออ
มีขาตั้งเลยได้
นี่แหละ คนนี้แหละ ไอ้ในแหละ
แต่ว่า
พ่อเขาซ่อมไม่ได้
แต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งที่ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
อะไร
ก็คือบันไดมันตรงเนี้ย
โอ้ มันพ่อเขาใส่ไม่ได้ค่ะ
มันคนละรุ่นกัน
ตัดเชื่อมเลย
แต่ว่าถ้าตัดเชื่อมเนี่ย เราเชื่อมปุ๊บมัน
อันตรายเนาะ
มันจะละลาย
มันอันตราย เฮ้ย เอาแบบนี้แหละ
มันจะละลาย ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นพลาสติกไง มันจะละลาย มันโดน
ใช่
ตู้เชื่อมนะ
สวยสวยลูก
เออ
ตอนนี้มันคนละรุ่นกัน มันก็เลยเปลี่ยนไม่ได้
มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนเนี่ย มีเบาะ มีแฮนด์
จักรยานใหม่เลยค่ะ
ปั่นจักรยานใหม่เลยเหรอ
ปั่นจักรยานใหม่เลย
มีที่
เหยียบ
เบาะพักเท้า เบรก เบาะ
ขาตั้ง
เออ
อะไร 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 มันบ่ เอามันบ่
แฮนด์ เบรก เบรกหน้าเบรกหลังเนาะ
ตะกร้า
ตะกร้าด้วย โอ้โห
เหมือนสวยทั้งคันเลย
เหมือนรถใหม่เลย
เหมือนรถใหม่
นี่ เสียดายตัวนี้เปลี่ยนไม่ได้ มัน
โอ้ เนาะ
ใหม่มากเลย
เออ
มื้ออื่นก็ไปรับจ้างอีกบ่
ไปอีกจ้า
ที่เสียหายหรือเปล่านี่
ไม่หายหรอก
อันนี้มันเป็นของรถแต่งนะนี่
คือว่า
หมุน หมุนง่ายเหรอ
สั่ง
ไม่ได้ดิ
สั่งแต่ว่า
ผมหมุนเอาอันนั้นมาขัดอย่างดีเลย
โอเค
พอดีมีงาน พรุ่งนี้จะไปทุ่งนี้
ใกล้ๆนี่บ่
ทุ่งบ้านห้วยกอกหนองเค็มพรุ่งนี้
ช่วงนี้ช่วงโกยเนาะ ต้องรีบก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวข้าวเขาจะหมด
คือพรุ่งนี้
เกี่ยวไม่ได้
พรุ่งนี้คุณแม่รู้สึกว่ามีงานชนกันนะ
ค่ะ
มีคนจ้าง
มันเขาก็สั่ง หอยเขาก็สั่ง แต่คุณแม่ไม่รู้ว่าจะเลือกเอาอันไหน เลือก
เอาหอยไว้ก่อน หอยไว้ก่อน หอยไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เกี่ยวข้าวก่อน
ก่อน
ผมแนะนำให้
ค่ะ
ตอนเนี้ยคุณแม่เนี่ยมีออเดอร์
เอาให้มันหมดก่อน หน่อไม้ไว้ทีหลัง
หน่อไม้ก็มีออเดอร์ หอยก็มีออเดอร์ ค่ะ เลขล่าสุดเขาสั่งมัน เขาสั่งมันกี่บาทไม่รู้ แล้วคุณแม่ก็มีออเดอร์รับจ้างเกี่ยวข้าวอีก
มันแซงเหรอ
เออ
อ๋อ
ไปขุดเอาในป่า
ใครสั่ง
นี่ร้านค้านี่เพิ่นสั่ง
อ๋อ
ร้านค้านี่
บางบัวทองมันแซงเยอะ มันแซงเยอะแถวนี้ มันแซงเนาะ
จ้ะ
มันแซงที่เรากินใส่แกงหน่อไม้อะ
ข้อยไม่เคยกินเลย
โอ้
ร้านค้าป๋อง
อร่อย อร่อยตาย
หน่อไม้ต้มกับหอย แต่แม่ไม่มีเวลา
เดี๋ยวมาพาแม่เล็ดไปขุดมันแซงเด้
เดี๋ยวสักวันให้แม่ว่างก่อน
อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าถาม ตอนแรกก็ว่าจะโทรมาถามคุณแม่อยู่ว่า อ่ะ คุณแม่วันพรุ่งนี้ไปขุดมันหรือเปล่า จะได้ตามไปถ่าย แต่ว่าคุณแม่บอกเอาไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะ
ค่ะ
โอเค คุณแม่น่าจะแยกร่างได้นะ เปลี่ยน แยกร่างไปสักสามคน อีกคนนึงไปรับจ้าง อีกคนนึงไป
ร่างเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
อยากแยกร่างเหมือนกัน แยกไม่ได้
วันหนึ่งเพราะว่ารายได้เป็นพันอ่ะ
เออเหรอ
แม่ไม่ค่อยได้เจอทีมงานเลยแม่ว่า
เออ ไม่เป็นไรหรอกเนาะก็ลุย
มาไม่ค่อยจะครบ
เออ
กลับเร็วจัง
ว่าช่วง
แต่วันนี้น่ะ บุญมี ได้พบทีมงาน
เออ
ผมก็เพิ่งจะมาส่งเหล็ก
เออ มาถึงเมื่อกี้นี่
ไปซื้อเหล็กอยู่
เหรอคะ
มาแต่ท่าอุเทน
ไปซื้อเหล็กมาตั้งแต่บ่ายโมงเพิ่งกลับมานี่
แยกย้ายกินข้าวได้ซุมมีนางแล้ว แล้วก็ไปซื้อเหล็กนี่เพิ่งมานี่
โอ้ โอ้
แล้วก็แจ้งคุณแม่เลยว่าเราจะมาทำช่วงประมาณวันไหน
มา ไม่รู้แล้ว เอ้า วันจันทร์อังคารนั่นแหละ เอ้า
วันจันทร์หรือวันอังคาร
ไม่แน่ ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน รอดูทีมงาน เพราะทีมงานบางส่วนก็มีธุระด้วย ไปธุระด้วย
จะได้ซื้อน้ำแข็งให้นะ
คือตอนนี้เรามีเหล็กแล้ว แต่ไม่สามารถทำต่อให้คุณแม่ได้ เนื่องด้วยทีมงานเรา
ยังไม่ครบ กลับบ้านด้วย มีธุระด้วย
วันนั้นเราบอกว่าเหล็กมันไม่มี เราก็ต้องรอก่อน
ค่ะ
รอเหล็กจากกรุงเทพฯ เขาส่งมา แล้วทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีเขาไม่อยากให้เราหยุดงาน เขาก็เลย ท่านก็เลยเมตตามอบเงินให้ไปซื้อเหล็กที่จำเป็นต้องใช้เฉพาะหน้าก่อน อันนี้เราก็ไปซื้อมาแล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้ทีมงานเราแยกย้ายกันไปแล้วนะ เพราะว่าเราบอกว่าเราหยุดก่อนช่วงนั้น แล้วก็แยกย้ายกลับบ้านกันไปกันมาแล้วก็
ไม่วันจันทร์ก็อังคารแหละ 2 วันนี่แหละ
เราก็เลยเหลือกันสองคน ครับผม เราก็รอกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออ
รอให้ครบก่อนเนาะ
เออ
รอครบทีมก่อน
น้ำแข็งก็ไม่ต้องซื้อแล้ว ไปก่อนเนาะ น้ำแข็งก็ไม่ต้องซื้อ
รอไม่เป็นไร
ก็เหมือนแม่นี่แหละ จะไปมันแซง เดี๋ยวก็ไปหน่อไม้
เออ
ไปเกี่ยวข้าวเลือกเอา
แต่ผักแซง ไอหัวมันแซงน่าขุดอะ
นะ
เพราะว่าโซนไม่ค่อยมี มีนี่โพธิ์ทองดังๆ แต่โพธิ์ทองนี่แหละ
เจ้ารู้จักหมดเนาะ
ค่ะ
โอ้ ข่อยอยู่ข่อยนั่นนี่
นะ
ข่อยไม่ธรรมดาข่อยนะ
เป็นยังไงกินมันแซงวันนั้น
ไม่ได้กิน เอาให้แม่ย่า
เออ นึ่งก็ได้ แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ มันแซง
เอาให้แม่ย่าหมดเลย
นั่นแหละ
นี่นะทุกท่าน
ไปหาขุดเอา
ดีนะ ลูกคุณแม่ก็นึ่งข้าวรอ
คนหนึ่งไปเล่นแล้ว
เบิ่งระบบไฟหั่น
วันนั้นมาก็ลูกนึ่งข้าวสวยเรียบร้อย คุณแม่มาก็จะทำกับข้าวเลย ไปร้านค้าถ้าไม่มีกับข้าว คุณแม่ก็หาตังค์แบบนี้แหละ
ดีแล้วแหละเนาะ
แม่ไม่งอมืองอเท้า
ถูกต้อง
ดีมาก
คือพ่อหยุดงานก็หยุดตั้ง 3 วัน เอาตังค์ที่ไหน
รายจ่ายมีทุกวัน
ค่ะ
ต้องลูกไปโรงเรียนทุกวัน
เมื่อเช้านี้ให้ลูกไว้ 50 บาท ให้เขากินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็
50 หรือ 40 เฮ้ย เมื่อเช้าบอกว่า 40 นี่ เอาแล้ว
ใครโกหก
ให้ 50 นะ
เอ๊ะ
เหรอ เอาแสดงว่าซื้อขนม
ซื้อแฟบ
สงสัยซื้อแฟบ
ซื้อแฟบ 10 บาท
เนี่ย
อ๋อ ซื้อแฟบ 10 บาทก็เลยเหลือ 40 ผมก็เลย
แบ่งกับน้องคนละ 20
ค่ะ
ผมก็เลยเลี้ยงเกาเหลาซะ
ค่ะ ค่ะ ก็แบบนั้นแหละ แม่
ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ซื้อหรอก วันนี้ค่อยซื้อเกาเหลาให้กิน
เนี่ย เอาคืนให้แม่เลย
ไม่ใช่ไปซื้อขนมแล้วบ่
ออม ออมไว้
ขนมก็เอาให้ได้
โอเคนะครับผม ก็
ให้ได้วันนี้น่ะ
วันนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม ไปเรา
ไป เราก็จะเดินทาง
ครับผม ครับ ครับ เดี๋ยวเดินทางกลับนะครับผม
เจอกันพอดี
ครับ หนู ไปด้วยหนูเอ้ย
ค่ะ
โอเคนะครับผม
ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ
ครับ สวัสดีครับผม